เออเออเป็นที่อะไรเนี่ย <coughs> วันนี้เรามาแปลกนะครับ เราไม่ได้มากับเกม เฮ้ยถึงแล้ววะ ผมไม่ได้มาเล่น Roblox นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Minecraft นี่เป็นเกมแบบตระกูลเดียวกันอะพ่อลูกนะครับ <coughs> แล้ววันนี้เราไม่ได้มากับ Minecraft ธรรมดานะครับ เพราะ Minecraft ธรรมดามันน่าเบื่อ ฉะนั้นผมมากับ Minecraft Zombie ผมเริ่มจากการอะไรง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือการตัดไม้ได้เลยนะ Minecraft เนี่ย เป็นอะไรที่แบบเล่นมาร้อยปีแล้วเอาจริงเออโมเฮียของกูเนี่ย เอ้า เกียร์ผิดพลาดนิดหน่อยฮะจอดำเราก็จะได้เป็นไม้มานะครับ เออเฮ้ยอะไรอะไร กูทุกอย่างมันจะแดกกูได้เลยวะผมจะ craft โต๊ะ craft นะครับ เพื่อเป็น basic เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา craft นี้ดีกว่าเออซึ่งเปิดมาเดี๋ยวผมจะได้ปืนหนึ่งกระบอกนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าปืนนี้เนี่ย จะอยู่กับเราจนกว่าเราจะตายนะครับ เพราะถ้าเราตายมันก็จะหาย ผมรู้สึกว่ามันมืดมากเลยในคลิปอะเดี๋ยวจะ brightness อ๋อหนึ่งร้อยแล้วนี่หว่า <coughs> ถ้ามันมืดก็เอาแสงโทรศัพท์ขึ้นให้สุดนะครับพอถ้าเอาขึ้นไม่สุดเนี่ย มึงก็จะเจอกูไปถึงหน้าบ้าน แต่ถ้ามึงเอาขึ้นไปสุดมึงโดนแน่ เสียงผมจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ผมเป็นภูมิแพ้นะครับ เรื่องมันเกิดจากแม่ผมเองนะครับ แล้วมากวาดห้องไง แล้วห้องพี่นี่ก็แบบ ลูกคุณหนูคุณนายเขาอยู่กันนะครับ มันก็เลยฝุ่นเยอะนิดหน่อยนะ เฮ้ยเสียงกาจากไหนวะเจอมึงกูสอยมึงแน่มึงไม่ต้องห่วงเลยมึงโชคดีไปนะวันนี้วันดีใจเย็นนะครับ วันนี้วันดีวันนี้วันดีผมจะตัดไม้ก่อนแล้วกัน ทุกคนจะไม่ได้ยินนะเดี๋ยวผมจะเอาเสียงขึ้นให้อีก โอ้ยหมดเสียงกาก็เสียงนกอ่ะมันมีทุกอย่างอ่ะ <coughs> การอยู่บน ผมก็เลยจะบอกว่าการอยู่บนพื้นเนี่ย ในตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมว่าตอนเช้าก็น่าจะไม่ปลอดภัยเหมือนกันพวก คือก็ค้างอะ คอมกูเล่นไม่ไหว สวัสดี โอ้ผีเยอะมากแป๊บนึง เอากระสุนเบิด อ่ามึง ปัง ปังปังสู้เรียบร้อย ผมจะพยายามไม่โดนพวกนี้ตีนะครับ เพราะว่าการที่เราโดนมันตีเนี่ย มันจะทำให้เราติด slowly slower นะครับมันจะทำให้เราเดินช้ามากๆเดี๋ยวดูดูดูเสียงมันอยู่แถวนี้อย่านะลากหัวมึงนะเว้ยเฮ้ย พวกกระสุนหมดซอมบี้พวกนี้เขาจะวิ่งเร็วนะฮะแต่ตัวนี้เหมือนจะแก่หน่อยหัวเริ่มงอกแล้วก็เลยเดินช้าโอเคครับ การที่เราฆ่าซอมบี้เนี่ยมันจะได้ของมากมายเลยนะครับ สิ่งต่อไปที่เราควรจะทำเนี่ยนะครับผมว่าเป็นการ สร้าง ถิ่นฐานนะครับ ผมว่าควรออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ผมว่าผีเยอะมากเลยมันออกมาจากถ้ำเนี่ย ข้างล่างนี้น่าจะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆสำหรับผมอะ โอ้โหถ้ำนี่ไม่ควรอยู่เลยนะเชื่อผมดิเราไม่ควรอยู่ใกล้ถ้ำนะครับ แล้วควรอยู่ที่สูงเว้ยในเวลากลางคืน โอ้ยผีมันเต็มไปหมดเลยอะไรวะ ไปซ้ายไปขวาเจอแต่ผีเนี่ย เฮ้ยถ้ำแต่ว่าถ้ำเนี่ยเป็นอะไรที่น่าลงมากเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะคราฟ เออโอ้นี่ก็เป็นน้องหมานั่นเอง เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องหมาตัวนี้ไปก่อน เออแป๊บนึงนะยังไล่กูอยู่กันเนี่ย ถ้ามึงไล่มันก็จะไล่ไกลเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง pickaxe ไม้เอ้ย pickaxe หินก่อนนะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะครับ ปึ๊บมาละ ผมที่จะเอาของเราไปด้วยนะครับเราไม่ควรทิ้งของมีค่าไว้ เดี๋ยวไปขอตัดไม้อีกสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อว่า อย่านะ ผมว่า Minecraft เนี่ยมันเป็นอะไรที่กินสเปคมากๆเลยนะดูดิคือการ์ดจอกูแรงมากเลยนะไอ้เหี้ยมันยัง มันยังเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะแป๊บนึงนะผมเจอถ้ำว่ะเจอเหล็กแล้ว สวยดิ โหสองก้อน มึงให้เหมือนห่วงอะ เปิ๊บเปิ๊บ ยังไม่มีผีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องรีบฟาร์มทรายนะครับผมมันตัวอะไรเนี่ย เต่าเต่างอยนึงโอ้ยผมเจออีก biome นึงว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้เต่างอยไหมเนี่ยทำไมแดงๆวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานึงถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอยู่ในถ้ำเนี่ยนะครับ ผมว่าเราควรที่จะอยู่เอ่อบนฟ้าหรือไม่ก็แบบบนป้อมปราการอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่ตอนนี้ผมกำลังหาจุดที่เราจะสร้างป้อมปราการนะครับแต่ว่าเราต้องรีบละเพราะว่ามันใกล้จะมืดละโอ้พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ ผมต้องเร่งมือแล้วครับ นี่สิ่งเดินมันยัวเยี้ยไปหมดเลยวะ ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ผมจะสามารถหลบตรงไหนได้บ้างวะที่ผีมันจะไม่ขึ้นมา ว่าตอนกลางคืนเนี่ยผีมันจะเยอะมากนะ <coughs> เดี๋ยวผมขอวางแผน ไว้ให้พรุ่งนี้เช้าก่อนนะครับว่าผมเจอถ้ำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราไปถ้ำตรงนั้นเฮ้ย ไม่นะ พี่ ไม่นะ อย่าทำร้ายกันเลย โอ้ยเหี้ยมันจะแดกกูให้ได้เลยว่ะเดี๋ยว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 แป๊บนึง แย่ละ บอกในคำเดียวผมแย่ละ ปังมาดิ รู้สึกแค่ไหนวะ <laughs> นี่เนี่ยมันมันเฟี้ยวนะยังไม่โตเลย ไปตามแม่ไปมีผมส่ง สัตว์ โลกน่ารักสองตัวนะครับไป พบปะกับเทวดานะฮะเฮ้ยมันสัตว์โลกน่ารักอีกตัวนึงนะเนี่ยเดี๋ยวมันบินแบบ น่ารักมากเลยอ่ะ ผมว่าเราควรเก็บกระสุนไว้นะทุกคนกระสุนเหลือ เหลือสองนัด แย่ละแย่ละ ไม่จริงอ่ะ โอ้ย ผมแย่แล้วว่ะ ตัวนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะดูหัวมันมีครึ่งเดียวอ่ะ แป๊บนึงนะขอลงอีกบล็อกหนึ่งก่อนเผื่อจะฟันได้นะครับ อ้อสอ อ้อสอ โอ้ยผียังเยอะทุกคนมันถืออะไรด้วยเมื่อกี้เอามาถือดาบที่มันเอามาจากไหนวะกูยังไม่มีเลยเฮ้ย ดรอปมาดิ น่าจะเคลียร์แล้วนะผมว่า ว่าผมจะลงไปเก็บของแล้วก็จวดลงไปโน่นเลยนะครับ ลงน้ำไปเลย โอ้ยมันมาเรื่อยๆแล้วว่าอะไรวะ ยิ่งเช้ายิ่งมาเนี่ย เลเวลสิบละแป๊บนึงนะ ไม่มีแล้วใช่ไหม เตรียมเดี๋ยวกูขุดเสบียงกูไปก่อนกูก็เสียดายเหมือนกันนะจะว่าไปอ่ะ ไปดิ ลงน้ำมาแล้วครับตอนนี้ผมขึ้นจากน้ำเรียบร้อยโอ้โหซอมบี้ฝั่งนั้นมันตามมาไม่ได้มันกลัวน้ำไงซอมบี้อ่ะโอ้ อาทิตย์แสงในตอนเช้ามันจึงสวยงามซะเหลือเกิน <coughs> ไปครับเราจะเริ่มต้นเช้าวันใหม่อันสดใสฮะโอ้เรารอดมาได้ไงวะเนี่ย เฮีย หัวใจเกือบวายสัส มึงมาได้ไงอ่ะโอ้ย เอ้ยอุ้ยผมตกใจจริง นี่ถ้ากูตายกันแล้วไม่ชอบเลยสัตว์เลย ซึ่งเนื้อซอมบี้เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถเผาก็จะเป็นอาหารได้นะครับผมมันเจ๋งมากคือเราฆ่ามันมันก็ไม่สูญเปล่านะมันไม่เปลืองแรงนะครับแล้วเออเราจะได้ดินปืนมาด้วยนะครับดินปืนเนี่ยจะมีส่วนสำคัญกับเรามากนะครับในอนาคตก็คือเราสามารถเอาไปทำกระสุนได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยหาเหล็กให้มันได้ก่อนนะครับ ผมว่า เราควรจะต้องไปขุดทรายนะ ถ้ำไหนวะที่เราบอกว่าเราจะไปอ่ะ ไม่ใช่ถ้ำนี้แล้วแหละ นะฮะแต่ผมว่าถ้ำข้างล่างนั้นน่าสนใจมากเออ อุ้ย ไม่เสียแรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย หยาดเฮ้ย อุ้ยอุ้ยแกมีกระเป๋าใหญ่มีกระเป๋าบิ๊กบิ๊กเดี๋ยวมานึงผมต้องข้ามได้ได้ ชิบหายแล้ว แต่นี่มันพังอ่ะทำนะ ขวานขวาน เราไม่ควรโลภมากครับเดี๋ยวลาภหาย หมดแล้วทุกคน เหล็กก้อนนี้เป็นของกู สองก้อน มึงให้มันห่วงอะ ตรงนี้มีฐานครับดอมดอมมาแล้วนั่นน่ะ ถอย ยกเบอร์ขึ้น พวก พวก เฮ้ยตรงนี้มีแกะ เดี๋ยววันนึงเราสามารถ ข้ามเวลาได้แล้วเนี่ย เอ้ยมีสองเห็นสองแล้วตอนเนี้ยไอสายตา สวยงาม สวยงาม สวย คือในไวเลยครับทุกคน เดี๋ยวนึงผมเจออะไรวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวโดนซอมบี้แดกเอานะ พี่แกเหมือนจะทำฟาร์มตัดไม้ว่ะทุกคนดูดิตัดถางทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยเฮ้ยอ๋อ เดี๋ยวซอมบี้มันไล่อะไรอ่ะ ซอมบี้มันรอแดกอยู่นะ <laughs> จะโดนในนี่กินเหรอมาหนึ่ง อู้ fuck damn shit อู้ ไอสัตว์นี่มึงเอาไงเฮ้อ มึงเอาไง มึงเอาไง สามนัดมึงก็จอดแล้วมึงทำเป็นเฟี้ยวนะจะบอกไว้ให้ ปึ๊บ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้คือที่นอนเหรอ White sleeping เหมือนเป็นกระเป๋าที่เอาไว้นอนนะครับเฮ้ยผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะนอนได้ไหม มันนอนได้มันโอ้ยแหลกเลย เฮ้ยนอนได้เหมือนกันแหละอ้าว monster อยู่ใกล้ๆอันนี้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 ออกแนวทะลึ่งละเดี๋ยวกูจะเดี่ยวนอกจอกับมึงด้วย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตามหลอกหลอนกูทุกชั่วอายุคนเลยว่ะ อุ้ยตัวนี้ไอตัวนี้ข้างไอตัวนี้ข้าง เสพม้าไหมเนี่ยมึงอะ ไอ้แมลงสาบนี่มันนับเป็น monster เนี่ยโอ้ยเฮ้ยผีชาวนา ลูฟี่หมวกฟางอะโอ้โดนได้ละอืมสเกโบอยู่เวโบ ใครจะรู้วะ ว่าแม่งนอนแล้วหายอ่ะ ดูคนอย่างเหี้ยเลย ขึ้นได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยกระสุนเราหมดแล้วครับตอนเนี้ย ว่ามันต้องระยะประชิดงี้วะ ไม่ถึงจะเกรงกลัวเรา ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าทำไรข้าไม่ได้หรอก เราจะพอรักกันไม่ได้นะคลิปข้าเด็กดูเยอะ ว้าว ทุกคน ว้าว อุ้ยผีเต็มเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมานึงมานึง กูเรียกดนตรีกูเรียกดนตรีกูเรียกดนตรี เฮ้ยอะไร แม่มึงตาย